สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง LovelyMung อีกแล้ว เย้ เมื่อกี้นะครับมังกรไปดูพ่อเล่นมาคือมังกรเห็นแต่เด็กอะ ใช้ skill เด็กแรงอะไปยิงพ่อแล้วก็มาล่าพ่อทุกคน แล้วครั้งนี้มังกรจะมาแบกพ่อมาดูกันว่ามอจะแบกพ่อได้หรือเปล่าโดยใช้ skill เด็กแรงนะครับทุกคนพ่อมาเล่นหรือยัง อีกกี่ชาติหนึ่งพ่อจะมา อันนี้ทุกคนรอชมอยู่ใช่ไหม
ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่ามังกรใช้สกิลแล้วก็ชนะไปไม่ใช่
ใช่ครับ ถ้าใครดู ช่องมังกรจากคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่ามังกรใช้ skill เด็กแรงไปนะทุกคน คือแรงมาก แล้วคือพามังกรได้ที่หนึ่งด้วย
นี่เพชรได้ไหม
ยิงแป๊บเดียว
ผมได้ยัง
ไปทำข้าวโพดไร้น้ำมันหน่อย
มันกี่ยาแม่มันลื่นๆแล้วเนี่ย
อาจจะได้ยินเสียงหลายอย่างหน่อยนะทุกคน มังกรบอกรอแล้วกดละ
แม่กินกับพ่อไหม
รีบมาอัดคลิปเถอะ มังกรจะกดแล้วเนี่ยมอนอัดคลิปแล้วนะเนี่ย
ค่อยเข้าใหม่ไม่ได้เหรอลูก
โอเคงั้นทุกคนรอแป๊บนึงนะ มาทุกคนตอนนี้พ่อก็มาละ
ไปเลย
เคยไปเลย นี่ทุกคน skill เด็กแรงที่มังกรใช้
I wanted to fight alone, but it's hard when Stephanie
โอ้มังกรเน็ตช้าสุดเลยอ่ะ มีเพื่อนเปิดใหม่ด้วย
ไป
เฮ้ย เปิดเลย พ่อรู้ไหมว่าถ้าตั้งเองจะได้50 บาท อือหือเต็มมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราซื้อต่อไปได้อะ
ไป
เมียจะจอจังจะจอจัง
อย่างไรท่านี้
ไม่ได้ไปที่นี่
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงหนึ่งล้านอุ้ยพูดอยากเลย
นั่งลงไหนอ่ะ
ลงกั้นไง ทำไมอ่ะ
ลงกันใช่ไหม
ไม่ใช่ใครที่เราไปกินได้ที่เราไปกิน เออที่เราไปกินได้
โอเค โอ้โหล่ามังกรอะ อะไรวะ
มันจะแล้วชุด
เขาลงมาถึงพื้นเองอะ
เอ้ากูไม่ยอมไม่แต่
หอมก็หอมโอ้ย
เออตายแล้วไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเหรอ เรามึงคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวพวกคนเดียวได้ไง
ฮะ อ่ะ
เดี๋ยว
พ่อสู้ๆนะ
เหลือตัวนี้กับตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออว่ะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวมึงเรียกทีเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิ
ไปชมมังกรได้เด้อ
ครับ
แกกูเห็นเว็บ กูเห็นเว็บว่ะ
อยู่ไหนหัวแล้ว
กูเห็นเว็บมึงอยู่นี่นะ
อืม
กูเห็นเว็บ กูเห็น
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อร่อยมาก คนอันนี้มอนไม่ได้
โอ้ยตาย
ไม่ตาย
มังกรไม่ได้เล่นนะพ่อเล่น
ไม่มีหมวกแล้วเลย
มันไปกับมึงเหรอ
เจ้าเห็ดเหรอ
ไม่ใช่ผมไปกับกูนี่นะ
มันเป็นกับมึงเหรอ
มีตัวมีตัว
ไม่กลัวเหรอยิ่งจิ
ระวังคนด้วยก็ เผื่อมี แค่บอกว่าระวังมันอาจจะไม่มีก็ได้ วิ่งเงิน ชูมังกรได้แล้วน่ะ หุยของเยอะอะ อุ้ยมีคนชวนมังกรแล้วอ่ะพ่อ
อือฮึโอเคงั้นต้องฟาร์มของนะ
ขอสกาได้ไหมอ่ะ
เนี่ยมาเอาดิ
ขอชิปอัพด้วยได้บอก มนใช้สกิลเด็กแรง ได้ไหม
ไม่ถึง มาดิ
ทิ้งไว้เลย
ไม่ได้เอา แล้วถึงตรงนี้
หมายถึงชิปอัพอ่ะ ไหนชิปอัพเนี่ยเห็นไหม
ไปเลย
กูจะได้มารออีก มีเจอซองยาวด้วย ซี ก็ต้องสกาอัพ3อยู่แล้วไหม โอเค
มาไปเต้กัน
ว่าเพื่อนตุย
อืม
ช่วยเพื่อนก่อน
โอเค
เขาอยู่ไหนวะนั่นน่ะตู้อะมา
อยู่ข้างล่าง
จ้าแกแก่ยี่
ข้างล่างไหนอะ
เฮ้ยเขาเป็นคนอะไรอ่ะ
มาไปเต้ชิบหาย
อ๋อเขาพูดภาษาไทย
พ่อช่วยด้วย
เห็นยัง
อยู่ตรงไหนวะตู้อะ
อยู่นี่ไง
ไหน
แล้วพ่อเดินไปข้างล่างทำไม
ถ้ามันมาตัวเดียวมันไม่รอดหรอกแต่มันมาเป็นตี้
พ่ออยู่นี่ ข้างบนโอ้ย
ฮะ
ข้างบน
โอเคเหรอ
พ่อไปไหนมานี่เห็น
เอ๊ะ
ไม่ตายเหรอ
มังกรไหม
ตายแล้วแต่เพื่อนมันไม่ชนนะสิ
แล้วเห็นตู้ไหม
อยู่ไหนวะ
แต่ว่าพ่อมาอยู่นี่นะ
พ่อเดินมาหามอนก่อนก็ได้นะ
เอามาเอาตังค์กับพ่อ
แต่พ่อ หาตาตรงนี้นะ
เนี่ยเห็นมังไหม
มันอยู่ไหน
เห็นไหม
นี่ก็ไม่รู้
ตู้อยู่ไหน
ก็เดินลงไปสิเนี่ย
แต่คือว่ามันไม่เหลืองอยู่เนี่ย
ก็บอกว่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง โอ้ยทุกคน
ไหน ไหน
พ่อหาไม่เจอ ตู้ไม่เจอ
พ่อมีชิปอัพไหมอ่ะ
တွေ့တော့
พ่อมีตังค์ไหม
มีตังค์ 1,800
ว่าเตี้ยนี่ว่าเตี้ยนี่
เออดี
เราอยากเอาชิปอัพไปต่อยอดใช่ไหมมาดิเดี๋ยวซื้อให้
คน
แค่จะไปต่อยอด
หวานเลย
ไหนอยู่ไหน
มาดิมาดิหน้าตู้นี่
พ่อ เอามา เอาเงินมาเลย
เอาไป ให้หมดเลย
ရောချူလာကမကိုလည်းဘတ်
ว่าเตี้ยได้ในตู้นี้เลย
อยู่ไหนอะ
อ๋อเพื่อนเอาแล้วเหรอ
ทำให้เรา ว่าเตี้ยอุลี
มังเนี่ยแหละเอาไม่ได้สังเกตเงินตัวเอง
ไหน
เลยบุยได้นั่นเนี่ย
แล้วก็ต้องเอา
พ่อยังไม่ซื้อเกาะซื้ออะไรเลย
อันนี้ เคยังไม่มีเก็บเสียงก็เอาเก็บเสียงอันนี้ด้วย
เฮ้ยว่าไปได้นะกันเลย
เคได้แล้วมังกรพร้อม
ป้าตุยนะได้ของฟูขนาดนั้นแล้วเหรอ
เลยตาเต้เนี่ย
ไม่ค่อยฟู
ခေါ်လာ
ลองยอยังไม่อัพ3เลยจะฟูได้ไง
လည်းယူ လို့
อุ้ยหลวนนะแดนแปะ
มาแบบนี้ต้องได้ที่หนึ่งแล้วไหมอ่ะ
อืม
อะไร
เฮ้ย ระวังหัว มาที่บ้านนี้
นางมาช่วยด้วยมา
ฮะอยู่ไหน
ข้างล่าง
อยู่ไหนอ่ะ ล่างล่างมันเตียง โห
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตั้งไว้ก่อน
มันเป็นยังไง แล้วมันเป็นยังไงฮะมันชอบลากคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ แล้วมันยังไงกันล่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มาดิมันไม่รอดละพ่อเอ้ย
มันตุยยัง
มันโดนมังกรจัดการไปละ เพราะว่ามังกรเอา skill เด็กแรงมา
มีอีกตัวนึง
ပါပါစာ ကူဝ
เขาดีจัง
หรอ
ခါ ဇီ
มันก็ฆ่าตัวนี้แล้วไง หมดแล้ว
ရတပါလာ
ที่มันตั้งไอ้บอลอยู่ข้างล่างนู่นแล้วนะมันวิ่งขึ้นมาหรอ
ခွေတော့မ ချူလို့နမတော်နေလဲခုတွန်းနေခွေတော့ဝင်းနေ
ไหน อันนั้นไอ้วอมังกร
หัวขาวอ่ะพ่อยิงมันอยู่
ဝိုင်မ လို့ ကောင်းရလို့လို့ကောင်း
อยู่ไหนวะ ไหนไอ้วอขาว
ไปแล้วมันหมดแล้วเฮ้ยเรามีรถมาเนี่ยเห็นไหม
အဲ့တော့ ခါရလေ
ดาวหนึ่ง
ဒီလောက်
พี่กันยังพี่กันยัง
လော်လီဝိုင်
มันไม่รอด skill เด็กแรง มันก็จัดการมาหมดแล้วพ่อ
มาตัวใหม่มีมา
ไหน
กูเล่นลอรี่อ่ะ
ဂျီပရန်
อยู่ไหนอะ
นั่นแหละแถวนั้นแหละเดี๋ยวพ่อจะบุกก่อน
ลอรี่ ลอรี่
อ้าวยังไม่ตุยเหรอ
ยังมันมาใหม่มอไซค์มาเนี่ย
ที่ลอรี่ไม่ได้
ตุยแล้วไม่ใช่เหรอ
လူကို ကပို့ရလဲမာလဲမာ
นี่ไง ตุยแล้ว อุ้ย skill
มา
นี่เหรอ
เด็กแรงอย่างตึงอะ
ลูกตองไว้ลูกตองนี่บาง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 นี่มันหลอ
นี่ไงบังอยู่นี่
ดูดูดู
ไหนอีก
อุ้ย มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย โอ้ยตุย เยี่ยเลย
အာမော
ไม่รอด
สวย
ဟိုဒီအဲ့
ช่วยด้วย โอ้ไอตี้นี่มันเอามังให้ได้เลยอะ มันไปฆ่าตี้มันอะ เนี่ยมันจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม มันเอา skill เด็กอู
โอ้ยเสร็จ
้ไม่รอดอะ
โอ้แล้วก็บาง
ค่าได้3 บวก 17 คุ้มไหมเนี่ย
อ๋อแต่เผยว่าน้อยนะ
เฮ้ยมันเอา skill โลมันเอา skill เด็กแรงมาด้วยหรือเปล่า
เออ
บวก18
อะไรอะไรอะไร
บวก17ฮะ
你做啥嘞？你做啥嘞？
ဟောရမာလာ
เยี่ยมมาหน่อยจะจันเลย
เล่นอีกไหม
เออ
เล่นอีกไหม
ฮะเล่นอีกเล่นอีกกำลังสนุก
เล่นอีกไหม Is you pretty?
กดละเด้อ แม่ทำอะไรกินอ่ะ
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't.
ว้าวดีมากพ่อมังกรมีที่ตั้งอยู่27อันอ่ะ เปิด เปิดอุ้ยได้20พ่อดูดิเต็มเลย
ไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
แต่ตรงนี้มันโล่งใช่ไหมมันโล่งมันโล่ง ระวังไม่ได้ ซีอุ้ยไส้กรอกอังเคิลบอสเหรอ เฮ้ยอะไร ลง มอนชอบลงอันนี้
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
โพชินก
Almost.
ไส้กรอกอังเคิลบอสอ่ะ ชีสพุ่งเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ร้อนอะกินไม่ได้ เฮ้ยจังแล้ว
มีคนลงมา
ได้ปืนแล้ว
เอาไม่ใช่ ลวกปากเลยอะ
โอ้โหนัดเดียวอ่ะโดนอ่ะ เฮ้ยลงมามันตุยพ่อได้ไงวะ ไปช่วยได้ไหมไม่ช่วยละ
หุ้ยหัวแตก
เพื่อนตึงอยู่
มันชุบพ่อไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเก็บเหรียญก่อน อยู่ข้างหน้ามีตัว
อยู่ละ เดี๋ยวเจอแน่
อยู่ซ้ายครับ นั่น
ฉันกำลังถูกล่า
แม่นๆหน่อยลูก ทำยา สวย โหนอนยิงเลยเหรอ
ปลอมตัว
สวยสวยสวย เกือบตุยแล้วน่ะเหลือไม่กี่นั่นน่ะ
นั่นแหละ
เรื่องอะไร
อือหือ เออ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  อืม
ไม่ค่อยกิน
ลวกปาก
ร้อน มันร้อนเลยเหรอ
อุ้ยมังกรหมดชุบพ่อแบบรวยอ่ะ
หืม
มันเบิดชุบพ่อแบบคนรวยอ่ะ ชุบ600เลยอ่ะ
ได้ปืนลงมาเลยใช่ไหม
อืม อืม อืมลวกปาก ลวกปากหมด ปากเบิร์น อันนี้ใครทำให้กินหรือแม่หรือพ่อ
พ่อนี่พ่อทำเอง
อืม พ่อมองไปหาคนยิงก่อนนะ อืมอืม อีคนนี้มันเอายากจังวะ เออ
โอ้ยมาอยู่บนบ้าน มันกำลังตุยพ่อ
อุ้ยมันเพื่อนมันมา ดีนะได้คิวอ่ะ <laughs> อุ้ย โอ้เพื่อนคนนี้ได้7 คิวเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้แล้วคนนั้นอ่ะ
อย่างตึงอ่ะ
อืม
โอ้โหลงมาครับได้คิวเลยอ่ะ
พี่ก็ชูพ่ออ่ะ
ได้ให้หน่อยดิ ได้ให้หน่อยได้แป๊บเดียว
มันกินโย
ได้ให้หน่อย
มองมังกรกินอยู่พ่อเล่นเลยมันเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย ได้มังกรมาเล่นอีก แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวตัวนี้มันเจอแน่เฮ้ย
เราจะไปทางไหนได้แล้วเนี่ย
ก็มาเก็บของที่เดิมเนี่ย ก็หมดตี้ไปเลยสิแบบตึงๆ อากาศมันเยอะมันอากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันเลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เอ้ยอากาศมันเริ่มเย็น มีคนมาดูด้วย อุ้ย I see before tear มันขึ้นไปยังไงวะ อือหือ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับใครเลยอะ
อยู่ไหนกันหมด
โอ้ย
ห่างกับพ่อไปไกลจังแฮะ
นั่นแหละ อุตส่าห์จะไม่ออกนอกวงแล้วนะ วิพ่อมารับหน่อย อยู่นี่ จะไปไหนอย่าเพิ่งเบรกก่อน เบรกก่อน โอเคลง เดี๋ยวมอนจะเป็นคนขับให้ ลง โอเค ก่อนที่จะไป ขอเพิ่มยาแป๊บหนึ่งโอ้ยรถไหลรถไหลรถไหล โอเคไปกันเลย It's before you
กระสุนมีอยู่60 นัด
อ๋อเหรอ
ต้องหาเก็บของให้หน่อยหาเก็บกระสุนหน่อย
กระสุนแดงหรือกระสุนอะไร
นู่นนี่เข้าบ้านหน่อยนู้นมิด เขาจะได้ไปเก็บของ
เอาไป
หาที่จอดแล้ว
ไปเลย แต่มอจะไปกับเพื่อนละ อืมอืม อุ้ย ของดี
ไม่มีอ่ะ
ของดีเราไม่เห็นได้ไง
ตู้ยาอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออเออเออ พ่อระวังนะวงมาแล้ววงแรงด้วย ชีวิตจี เบม รถติด ก็คือเพื่อนคือแบบไปนู่นกันหมดแล้วอะ ให้ลูกไปรับไหม
อืมดี
มาออกมาจากบ้านเลย
กระสุนแป๊บนึง
จอดรถรอแล้วเนี่ยเร็วๆ
ไหน
เร็ว โอ้ยมังกรไม่สามารถรอพ่อได้อะพ่อช้า
นี่ได้ไหม
โอ้ย มันตุยเลย พ่อมาชุบมังกรได้ไหมอะ
มาวันนี้ได้พ่อดิเอา เดี๋ยวอัพสามนี่
ไม่ได้เลย
เอามา
พ่อไม่ได้เอา skill อันนั้นมาไง
เอามาเล่นหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับหน้าจอไปหาพ่อก่อน ยังไงก็ไม่รอดอะก็พ่อไม่รีบมาชุบอะพ่อไม่รีบขึ้นอะ ลีลา โอ้ย
มีตัวตามเลยเหรอ สู้มันเลย
โอ้ยเอากล้องมาบังอะไรไว้ตรงนี้
ปรับดิปรับดิ
ตอนนี้นะ
เออ เอาละเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลัง เปลี่ยนปืน
โอ้ย มันจะเปลี่ยนปืนยังไงมันมีแต่ปืนระยะไกลมันไม่มีแต่ปืนสั้น อืม อืม ไม่ดูได้ไงวะ
พ่ออุตส่าห์ปรับสกาอัพสามแล้ว
แต่ไม่ได้เอา skill แรงมามันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
Killing spree!
ได้เกิดอยู่ป่ะเฮ้ย
Linking with the internet!
ได้เกิดอ่ะงงเวอร์ แม่ทำอะไรอ่ะ ฮะ
ย่างหมู
ไม่ใครกิน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แล้วแต่
แต่แม่หิวด้วยใช่ไหม
ไปตรงนั้น ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อุ้ย มาสไนได้เวลาเฉิดฉาย จะเฉิดฉายเอง มันไม่มีใครแล้วแหละ ไม่เราจะไม่ทิ้ง อีกแป๊บเดียวมันจะเต็มแล้วอะไปให้สุด โอ้โหมันต้องเริ่มใหม่เลยอะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ย
เอาอะไรดีวะ
เร็ว ช้ามากทุกคน ช้ามากโอ้ยเปิดไปเกา เอาพ่อจะมาแย่งมาทำไม
ไม่เดี๋ยวรอก็ได้
โอเคเอาเลย มันไม่มีอะไรแล้วแหละ
มี M79 ว่ะ
เป็นปืนหยอด อย่าโยนใส่ตัวเองแล้วกัน
เหรอ
ฮะ คือว่ายิงจากฟ้าเลยเหรอ ฮะ ไม่ตุยอะไรวะ
ทำกระเทียมเจียวเวลานี้ 120,000
อยู่ตรงไหนกันน่ะ To be where we are ไม่ว่า เอ๊ะมันยิงมังกรมาจากตรงไหนวะ อ๋อตรงนั้นเหรอ
เท้ามังกรขึ้นอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
มังกรมีเท้าไงวะ มีว่าไม่มี อยู่ไหนวะมัง
นั่นแหละ
มันอยู่ไหนวะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ นี่พอขึ้นอ่ะ
เท้าขึ้นทั้งสองคนเลยอ่ะ มันอยู่ตรงบนต้นไม้หรือเปล่าวะ เห็นละเห็นละ
อยู่ไหน อ๋อไม่ได้อีก โอ้โหเพื่อนคือแบบ ตึงเกินไปละ ต่างคนก็อยากได้คิวอะใช่ป่ะพ่อ
โหบวก38อุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ
บวก42
I see you all.
เฮ้ยเพื่อนค่าได้ 16 พ่อ
I see everything now.
ตึงเลยอ่ะ คนไหนว่าชื่ออะไรว่า16เนี่ยโอ้โห เกมอะไรเนี่ย ยังเก่งเลย
แม่ไม่ให้หมูไหม้เราหรือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LovelyMung ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย